อาบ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 าโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ อู้ เฮ้ย ตายแมง อุ้ยบ่ได้โกงทำไมหมอนี่ เอากล้องมา ใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่หน้ากากหน้ากากลม หน้ากากพังหมดเดี๋ยวนี้ ได้ได้ได้อย่าทำเลยเดี๋ยวกล้องตีนะฮะ เฮ้ยเนี่ยเรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดี เฮ้ย เนี่ยหยุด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 อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกกล้อง ไอ้คิด doing เอ้ยนิ้วหาย นิ้วหาย นิ้วหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช็อต แมงนี่ กูว่าแมง เฮ้ย อืมเขาเอ้ยถอดหน้ากากแม่งกูไม่อยากเอาแล้วแม่งหน้ากากเชี่ยใช่กูโยนทิ้งได้เลยเชี่ยไปเลย อยากโดนตีกูบ้างไหม ไอ้เอาตีกูไหม ไอ้อะไรอยู่ตีนได้ตีนโอ้ลิ้นมะพูด้วยจริงเหรอนี่ จริงมันนี่ โอเคโอเคโอเค เดินไปไหนหน้ากากกูอยู่นี่สปินเนอร์กู สปินเนอร์กู แล้วไงแล้วไงแล้วไงพัดลมกูสุดแรงเออมานี่เลยว่าว่าไงวะอืมทำอะไรดีวันนี้วันนี้เนี่ยสปินเนอร์ไม่ได้เลี้ยงมันหักหมดแล้วปะโถเอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อู้ กูตูเองไงอุ้ยจำไม่ได้เหรอเอ้ยตูตูเองไม่ช่วย เฮ้ยเฮ้ย พัดลมกูสุดแรงฮ่าฮ่า พัดลมสุดแรง
โง่มันกันทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้
โง่ทั้งบ้าน นี่กูคุยอยู่กับตะเบือเนี่ยฮะ
ไปแบกอีเด็กเวรทั้งหลาย ไปก่อนไอ้เป็ด ไปก่อนไปก่อน ไปหัวสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวฟักเดอร์กลายเป็นเยี่ยมขอบคุณมากเลยครับที่กดใจให้กู กดใจให้กูด้วย